สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูสเปคข้างกล่องกันนะครับ ตัวนี้ มันจะดูยังไง อันกล่องนี้เป็นข้างกล่องของ MP 351 นะครับ RG นะครับ anbernic RG MP 351 แต่เราจะไล่ดูไปทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นสเปคนะครับ RK 3362 Quad Core หมายถึงว่ามี CPU 4 ตัวนะครับ แต่ละตัว run at 1.5 GHz ก็คือ speed 1,500 นะครับ ทุก CPU นะครับ มีแรม1 กิกนะครับ จอก็4:3 ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ resolution ความละเอียดคือ 640คูณ480 นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า RG 351 เหมือนกัน แต่เป็นตัว vertical นะครับ เพราะว่าบางคนชอบแนวตั้งหรือชอบทรงเจ้า เกมบอยนะครับ ตัวนี้สเปคเหมือนกับตัว บนเมื่อกี้นะครับ ต่างกันแค่ตัวถังเป็นพลาสติกนะครับ ตัวบนตัวถังเป็น CNC นะครับ ตัวนี้ตัวถังเป็นพลาสติกแต่ว่ามี Wi-Fi built-in นะครับ แล้วก็ มี memory ภายใน นะครับ ถึง 64 กิก นี่ก็เป็นข้อตัวที่บางอย่างมองข้ามไปนะครับ พอมันมี memory ตรงนี้เยอะเนี่ย นะครับ มันทำให้ <coughs> การโหลดเกมการรันเกมเนี่ยเร็วช้าต่างกันนะครับ แล้วตัวนี้นี่ก็จะแบตใหญ่กว่านะครับ จาก 3,500 มาเป็น 3,900 นะครับ เกือบ 4,000 นะครับ สรุป 2 ตัวนี้นะครับ CPU เกือบจะสเปคเดียวกันนะครับ สเปคโทษที CPU สเปคเดียวกัน RK 3326 ทั้งคู่นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวRG 353 นะครับ P กับ RG 552 นะครับ เดี๋ยวดู 353 ก่อน จะเป็นกล่องสีม่วงนะครับ Dual OS หมายถึงว่า run OS ได้ทั้ง Android และ Linux นะครับ Android จะ built in อยู่กับเครื่อง อัปเกรด เป็นเวอร์ชัน11 แล้วนะครับ ตัวนี้ เพราะตัวนี้ออกมาทีหลังนะครับ Linux ก็ใส่ผ่านการ์ดช่องแรกนะครับ CPU เป็น Rocket 3566 Quad Core เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะรันที่ 1.8 นะครับ เร็วกว่า ตัว 351 นะครับ ประมาณ 20% ถูกไหม จาก 1,500 ขึ้นมาเป็น 1,800 นะครับ แถมมีแรม2กิกนะครับ เพื่อเอาไว้รัน Android ได้ ลื่นๆนะครับ มี Wi-Fi built-in นะครับ จอยังเป็น 4:3 หรือขนาด 5.3.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นจอ Touch Screen เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสเปค top เลยนะครับ แบตค่อนข้างเล็กนะครับ แค่ 3,500แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะสเปคคล้ายๆกับตัวนี้เลยคือตัว 503 นะครับ 503 เหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่ามีแรมแค่1กิกนะครับ มันก็เลยรัน Android ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจอ 5 นิ้วแล้วก็เป็นOLED นะครับ เป็นจอ OLED สุดท้ายคือเจ้าเครื่องนี้มาใหม่ล่าสุดนะครับ RG552 นะครับ จอใหญ่มาก ผมว่าจอดีกว่า OLED นะครับ ใหญ่กว่า เพราะรายละเอียดสูงกว่านะครับที่ 1920 นะครับ คูณ 11252 นะครับ พอจอมันเป็น 5:2 เนี่ย มันสามารถเป็น 432 อันได้ง่ายๆเลยนะครับ ตกเฉลี่ยจอละ 2.8 นิ้วนะครับ เวลาเล่นเกมพวกเกมบอย DS นะครับ ทัชสกรีนฝั่งหนึ่ง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา แล้วก็จอบนมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แบตนะครับ เยอะมากแต่ไม่ถึกนะครับ <laughs> แบต 3,200 แต่มัน 2 ลูกนะครับ แล้วเวลาชาร์จนะครับ ชาร์จได้แต่เฉพาะเครื่องชาร์จที่มากับรุ่นเท่านั้นนะครับ ไปเสียบกับ แท่นชาร์จปกติมันจะดันไม่พอนะครับ มันจะชาร์จไม่เข้า ถึงถ่านจะเยอะนะครับ แต่เนื่องจากจอใหญ่มันก็ถ่านหมดเร็วนะครับ หมดเร็วกว่ารุ่นนี้อีกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยกินถ่าน รุ่นนี้กินถ่าน โอเค สรุปนะครับ นี่คือทั้งหมด 5 เครื่อง 4 กล่องนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกล่องของเจ้า 503 นะครับ แล้วก็ขายเครื่องไปแล้วด้วย เพราะว่ามัน เหมือนจะไม่ค่อยครบนะครับ เล่นแล้วไม่ค่อยครบ แล้วก็มีหลายเครื่องแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ 5 นาทีครึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปดู คลิปรีวิวอันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ